วันนี้ก็มาส่งศพ มาเคารพศพผู้เป็นโยมป้า เสมือนว่าเป็นมารดาในทางธรรมก็ได้ เพราะว่าท่านได้อุปถัมภ์ในเรื่องของการบวชให้เป็นพระในทางพระพุทธศาสนา ย้อนหลังไปเมื่อประมาณ 34 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ได้ส่งเสียเรื่องของการศึกษา เรื่องของการทำคุณงามความดี ในเรื่องของผ้าจีวร แล้วก็ส่วนต่างๆ ทุกอย่าง แล้วก็ป้าก็เป็นพี่สาวพ่อ แล้วก็ได้มีโอกาสได้บวชให้นะ คนที่ต้องการบวชไปถึง 10 ท่านด้วยกันเหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องมานะ ก็มาทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ ในความเป็นหลาน และก็ถือว่าเป็นลูกในทางธรรมด้วยนะ ก็โยมป้าเกิดเมื่อปี 2474 <coughs> ได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2568 ก็มีอายุถึง 94 ปี ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญ ได้สร้างคุณงามความดีไว้อย่างมากหลาย แล้วก็ช่วงท้ายๆ ปลายชีวิตในวัยชรา ท่านก็มองเห็นแต่พระนะ เห็นแต่พระมาก็คือเห็นอาตมาเนี่ย มาเยี่ยมมาเห็นในสิ่งต่างๆ ที่เห็นทั่วๆ ไป ก็ทำให้ได้เรียกว่าเห็นคติที่ดีในชีวิต ในท้ายๆ เองก็เหมือนกัน แต่การบอกเล่าของผู้ดูแลก็คือโยมบุตรนะ ที่ได้ทำกิจทำหน้าที่ในการดูแลอุปถัมภ์ในบั้นปลาย เรียกว่าดูแลกันมา ดังนั้นอันนี้ก็เลยนำกล่าวในเรื่องของการที่เราท่านทั้งหลายที่ได้ทราบข่าวหรืออยากจะมาช่วยกันเผาส่งจิตวิญญาณ สรีระที่ปราศจากวิญญาณทั้งหลาย ดังนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนที่ทำให้ได้เห็นในส่วนที่เป็นความจริงของชีวิต พิจารณาสังขาร ท้ายๆ เฉพาะสรีระก็ไม่ได้มีสาระอะไร ก็จะต้องเป็นไปตามธรรมชาติ ผุพังเน่าเหม็น แต่ว่าส่วนที่เป็นคุณความดี และก็สิ่งที่ได้กระทำบำเพ็ญเอาไว้ ก็จะเป็นสิ่งที่ติดตัวติดตามเราไป ดังนั้นก็มาส่งขอให้วิญญาณของโยมป้าปิ่น ซึ่งเป็นโยมป้านั้นได้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพ ได้ประสบแต่สิ่งที่ดีด้วยบุญคุณงามความดีที่ได้สั่งสมบ่มเอาไว้นะ ฉะนั้นจะถือว่าได้ ทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่แล้ว แต่ว่าสรีระก็เป็นไปเหตุธรรมดา เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องทำความรู้สึก เรียกว่าเป็นส่วนที่สำนึกในพระคุณในบุญคุณ แล้วก็ทำให้โยมได้ไปสู่ในวิถีแห่งสิ่งที่เป็นคุณงามความดีในสุคติในโลกสวรรค์ทั้งหลาย เพราะนั้นก็เลยได้มาทำกิจหน้าที่ของตน ขอให้วิญญาณของโยมป้า ซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์ในการบวช เป็นเจ้าภาพในการบวช ถ้าบุญใดๆที่สั่งสมบารมีมายาวไกลและยาวนาน ทุกสิ่งที่เป็นบุญน้อมส่งให้โยมป้าไปสู่สุคติในสัมปรายภพ ได้ประสบแต่สิ่งที่ดีที่ประเสริฐ หลานก็คงทำได้แค่เพียงเท่านี้ วิถีชีวิตคนเราก็จะเป็นอย่างนี้ มางานศพพบสิ่งให้ยิ่งคิด ทุกชีวิตย่อมเป็นเช่นนี้หนอ ประชาสัตว์พลัดพรากจากเราก่อ ทั้งแม่พ่อเมียผัวทุกตัวตน ถึงรูปสวยรวยทรัพย์คนนับหน้า ต้องอำลารับรีหนีไม่พ้น มาเยี่ยมโลกชั่วครู่สู้ทุกข์ทน แล้วก็กลับหนทางเก่าถูกเผาไฟ นั่นก็ขอน้อมในเรื่องของคุณงามความดีส่ง ในเรื่องของนี้แต่จิตใจทั้งหลาย ก็ให้ได้พลังแห่งบุญคุณงามความดีที่สั่งสมบ่มไว้ ไปให้สู่โยมป้า ให้สู่ในสุคติตามปรารถนาตามสมควรแก่การสืบต่อไป